สวัสดีฮะ สวัสดีตอนเช้านะครับ สวัสดีวันแม่ สวัสดีวันแม่ประเทศไทย ก็
12 สิงหา
แม่น มื้อนี้เป็นวันแม่แล้วก็เป็นวันพระด้วย อันนี้ก็จะเป็นกล้องตัวใหม่ของเรา ป๊าดโต เมื่อคืนนี้ก็ถ่ายไปแล้ว สุขสันต์วันแม่นะครับ ขอให้แม่ๆทางฝั่งไทยทุกคน จะมีแต่ความสุขนะฮะ ขอให้แม่ๆทุกคนที่กำลังดูคลิปอยู่ มีความสุขหลายๆ ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บทั้งหลายทั้งปวง สุขภาพร่างกายแข็งแรง แล้วก็ร่ำรวยเงินทองทุกคนทุกท่านนะฮะ หาก็ออกมาจากวัดท่านผู้ชม ไปทำบุญมา สำหรับปีนี้เฮากะทำบุญให้แม่ พูดมาแล้วเศร้า มากินข้าวเช้านำกันเด้อพ่อแม่พี่น้อง กราบสบายดีอีกเทื่อหนึ่งพ่อแม่พี่น้อง
โอ้ย หำแหล่น้ำแข็งเอามาใส่น้ำนี่
มันจะมาละลาย น้ำอัดลมนะเฮ้ย เทมากิน กินข้าวแล้วก็สิขึ้นไปรวมดอกไม้ รวมดอกไม้แล้วก็สิไปบ้านนามะเกลือ
ตอนเช้าเขาก็มีแต่ห่อข้าวต้มขนมแล้ว คันเฮ็ดกิน
จะเมือโลด ข้อยสิไปกับอีเอื้อย
คันเฮ็ดกินอีหลีเขาสิเฮ็ดช่วงค่ำ ข้าวปุ้นน้ำปลาหยังก็ได้
เออ ข้อยสิไปกับอีเอื้อย กล้องสวยไหมทุกคน สวยสิ 12 สิงหาตรงกับวันพระเนาะ ท่านผู้ชม อามาลากากีไปใส่บอกคือไม่ได้ขอยว่ากินบ่ ออกไป ออกไปเดี๋ยวนี้ ตัวเอง บอกเลย เจกากีไปใช้สารมือนะ นางคือบอกหอยลงขีบนางพอเงินหรือวะเนาะ บ่ห่านผสม
บางเทื่อนางลงมือเดียวนางกับ อยู่ไปหนึ่งมือ มือใดนางดูนางก็ลง8คลิป9คลิป10คลิปก็มี
เมื่อได้นางมือว่าสันซะ
มือก่อนนางลง10คลิป มือหลังกับ นางกับบลง
ตามสไตล์ของนาง เสียงตู่ซะอีกเมื่อคืนนี่บอกบึมบึม
ภาวนาพอสับ
อ๋อยอมข้าวข่าวไม่ลุงกินนะนะ ยอมมาโลด ยอมา โอ้ยบางแหน่พี่น้องลูก ร้านสาวยอผ้าขาวให้ลุงกินโอ้ยจะเป็นเลิศเลอ เอ้ย อีหยังอันนี้น้อย มา พี่น้องกูก็โดนแซ่บแนวนัว ยกมาแต่อึแต่แอะใส่อารมณ์มาแบบเต็มที่ acting มันยอดเยี่ยม แจ่วใส่น้ำปลา กับหมักแตงกวา แล้วบวกมาสุดแจ่วนี่เร็ว เป็นตาสร้างอะไรไหม เอามาแนวกินนะ ไปออกมา
ปิ้งปลาตัวเดียว
ต้มเครื่องในงัว ต้มกบ ต้มหน่อไม้ มะกล้วย มาค่ะ
ไปเมน
มาแซ่บด้วยกัน นั่งลงนี่ นั่งลงงามสบายดีป่าลุงงามๆไว้ไว้
อันนี้จะเป็นผลไม้นะจ๊ะ
ผลไม้ก็จะเป็นกล้วย แล้วก็องุ่น
มาเมน
องุ่นนะโลเท่าไหร่ก็60
เก็บทิมในกากแดงนะ
บอกเจ้าบอกว่า
สิขึ้นไปนอนดิ
ที่บ้านของลูก
ลาบเทาที่แสนอร่อย ไอ้ทำแหล่ไปใส่เนาะเจ้ากินข้าวหรือยังวะ
ว่าในจริงดอก เรามาครับ งานปีครับ สวัสดีตอนเช้าบรรยากาศดีพี่น้องอากาศหนาวๆเลยมันนี้ มันลมคล้ายๆคือยามเกี่ยวของแท้จริงก็ลมพายุเนาะ มืดฝนอยู่ฝนที่ตก
หมู่ร้านกำลังสิเข่าลาว
เมื่อในลมนะ
มือนี่แหละ
มากินไหมเมน มากินมึงดูองุ่นนี่ องุ่นไร้เม็ด คือน้ำบักหลายคือแบบน้ำ น้ำบักหลายเลย เดี๋ยวจะสดน้ำร้อน
สุขสันต์วันแม่นะ
ไปกินข้าว
ลูกกินหน่อยชิมหน่อยลูก
ยัง
องุ่นนะ หวานหวาน
เอาไปไหนแล้วถึงเขา
น้ำไม่
4-6 ปีแล้วพี่น้องเลย อืม ลาบเท่ายังแสบผู้เก่า
ใส่ตู้
อืม
ใส่ตู้ มาอุ่น หนัง
กินหน่อยคือชิมบ่หมักองุ่น
เคยกินแล้ว
ไม่เฉยไม่หวาน
หวาน
เคยชิมข่อย
แต่ทวงศพมันอะ
เครื่องในมันก็ถือแต่ว่าโล35,000เนี่ย
แล้วเขาแพงเนาะ
บอกกระเป๋าบุแพง ประมาณสามีแหละ
บอเครื่องในอัน อย่างมันที่แม่มันตก
ยำหยงยำเหียง อันนั้นพุ่งมันนะ
อันนั้น ราคาสำคัญกับเนื้อ
อืม น้อยหิวน้ำเด้ น้ำมันลมมากินเลยนะ เออ น้ำแข็งทะเลนะในๆนะ เอาใส่น้ำแข็งมาน้ำ
ทำไม กินกับน้ำพริกกะปิเนาะ
มันก็เย็น
เอาใส่น้ำแข็งมันอย่างไร
น้ำแข็งอยู่ซ้าย
ฝนที่ตกว่าฝน
แข็งอยู่ตู้เย็น
มีนะหน่อย
ทั้งโลกนะ
น้ำแข็งอยู่หลุม
มันนี่ก็เป็นวันหยุดเนาะ ศุกร์เสาร์อาทิตย์
ไปเอาน้ำแข็งมาใส่นี่
พาพ่อพาแม่เที่ยว
มันในวันอย่าง
เอาหัว
วันศุกร์ไง
วันศุกร์
เอาจอกมา
วันแม่ เป็นวันหยุดวันพักผ่อนวันครอบครัว แต่บางคนก็ยังทำงานคือเก่าพี่น้องอย่างเช่นว่าแม่บ้าน
ล่างก็เด้อจอกเด้อ
ทำงานไม่มีวันหยุดรปภ
แต่บางคนทำงานวันหยุดเลยซองเด้ง หาแรงซองเด้ง
สำหรับบะหมี่บ่เคย เหตุงานมาอยู่กรุงเทพมา13 ปี บ่เคยได้ว่าสองเด้ง แล้วเขาเรียกสองเฝ้าบ่เคย ทำงานวันหยุดวันยังก็ได้ทำเก่า เห็นแต่คนอื่น แม้กระทั่งตรุษจีน ยังไม่เคยได้ซองกับเขาเลย เขาแก่เป็นคนจีนแท้ๆ
เดี๋ยวมันเขาขี่สนิมได้ทางหลอน
สีเหนียวเนาะ
เสร็จก่อน
เห็นแต่ผู้อื่นแบบว่าเฒ่าแก่คนจีนแบบ ได้ซองแบบ หลายพันบาทนะ บ่จัก
เงินรายกว่าเงินเดือน
แม่นบางคนน่ะได้หลายได้เป็นหมื่นก็มีแบบได้เบิดทุกคนในครอบครัวเขาอ่ะ
เอามา
ทั้งเฒ่าแก่ทั้งอันอาม่าอากงอิหยังอย่าง
ให้เบิดทุกคน
ให้เบิดทุกคน
ขอบคุณ
โดยเฉพาะแม่บ้านหรือว่า คนทำงานในบ้าน แต่ที่บ่มีทำอ่ะ แม่บ้านก็ได้เยอะแต่ว่า บ่กี่ร้อยดอก เฒ่าแก่ขี้งกพูดตรงๆ หลายคนก็สิเจออยู่พี่น้องแบบเฒ่าแก่ขี้งกเนาะ เฒ่าแก่ที่ใจดีก็ใจดี
จับกันว่า
ผู้ใจดีก็ใจดีจนเฮาเกรงใจ
แม่ว่า ได้กินก็เท่าแก่ก็ได้กินอยู่เพิ่นซื้อมาให้หรือยังอย่าง แต่ ส่วนใหญ่ได้กินของเหลือ อันนี้พูดตรงๆนะที่บ่มีอยู่อะ เพิ่นไปร้านอาหารมาแล้วกินปลาบ่เบิดอย่างเช่นว่าปลาทอด มันเหลือแต่หัวมันนั่นคือกะห่อมาให้ลูกน้อง
สงสัยเขาบอกทางอันลาดว่า จะเอาไปให้หมาที่บ้านบ่ น้องห่อให้หน่อยจะไปฝากหมาที่บ้าน
บ่ค่อยได้กินแบบ ซื้อให้แบบดีๆนะบ่ค่อยมีเลย
อืม
ตอนนั้นมันก็ทนอยู่จักแม่นจักปี
สบายดีนะ
อยู่9 ปี
หนาวมึงเอ้ย
ทำงานเป็นรปภพี่น้องบ่มีมื้อหยุด
อืม
ปีหนึ่ง365 วันก็คือทำเต็ม แล้วก็บ่ค่อยบ่ได้หยุดเลยอ่ะ
ไปอยู่กับเจ๊ต้อยด้วยจ้ะ
เทศกาล
เรียนเจ๊ต้อยหูลงมา
ปีใหม่อิหยังกับบ่ได้หยุดนะโมนอกจากกลับบ้านแค่นั้น
เดี๋ยวต่อยมันกับได้ไปทำกันอยู่
ฮะ
เจ๊ต้อย ตอนเทิร์นของจ่อยๆนะ เล่นน้ำทะเลหรือยังนี่แหละ
แม่นสบอเจต่อย
โอ้กระเหม็นเจ๊ต้อยมันหูมันสะโคนลง
จะต่อสาย นี่นะมันสำคัญนะ
อ่ะ
บ่ตอนนะค่อยไปนะเขาออกแล้ว
เล่นถ่ายรูปตอนจ่อยๆ
ไปอยู่โรงงานนะจนผอม หนังติดกระดูก
เนี่ย
ทำงานทั้งวันไม่มีเวลาหยุดไม่มีเวลากินข้าว
มันถักประหยัดอะไรใดตอนนั้นนะ
แล้ว
เนาะ
สำหรับบะหมี่ประหยัดสุดๆกับข้าวเนี่ย
อันนี้ได้ทำงานอยู่
บ่ค่อยได้ซื้อกินดอกมันจะเฮ็ดกินเอง
วาสนาของเฮาน่ะอยู่กรุงเทพน่ะบ่เคยแบบ สิได้รับโอกาสดีๆคือเขาดอก
บ่มีเหือนไปเฮ็ดงานกรุงเทพ10 กว่าปีบ่เคยได้ เงินเดือนดีคือหมู่รับโอกาสดีๆคือหมู่บ่เคยไปอยู่ไสกัน
อืม บ่เคยบ่เคยพ้อ
โดนหลอกโดนโกงเคยพ้อมาเบิด แล้วก็เฒ่าแก่ขี้เหนียวจั่งซี้น่ะ คนอื่นได้มื้อหนึ่งได้200 300บ่มียังบ่ได้เลย
อืม
เฮ็ดงานกับความประหยัดน่ะ ขี่จักรยานไปที่ทำงานบ่ไกลๆหนึ่งขี่จักรยาน
คนอื่นเงินเดือนหมื่นกว่าเจ้านั้น5,000 6,000
แท้จริงก็ค่ารถอันรถกระป๋องอะนะรถซูบารุนะ
แล้วก็ลูก3 บาท5 บาท
แต่กิน5 บาทก็ยังบางเทื่อน่ะบ่ขี่ย่างไปย่างไปละ2 ชั่วโมงฮอดหม้องทำงานน่ะมื้อใดบ่มีเงินน่ะ อีเห็นลำบากนี่คือ บ้านเฮาลำบากแต่ว่าก็ลำบากคนละอย่างนะพี่น้องบ้านเฮานี่แบบอย่างน้อยก็มีข้าวกินนะ
มีเรือนอยู่
บ่มีก็หาอยู่หากินบ้านบ่ได้เช่าเขาบ่ได้ซื้อ
มีบ่อนนอน อืม
อยู่กรุงเทพน่ะเวลาลำบากบ่มีเงินมาน่ะเพิ่งไผบ่ได้ไปเก็บผักบุ้งข้างทางกิน
ที่เขาเอามาแต่วัดอ่ะ
ก็คือพริกผงในห้องเนี่ยใส่กับน้ำปลากิน
เอามาจมนวลเอามาจาก KFC บอก
ลำบาก
ตอนนี้เอาเขาเบิร์ได้ไปแขวนได้
สาธุว่าเราก็บ่เคยพ้อดอก
เคยอยู่กรุงเทพอยู่บ้าน
ลำบากถึงขนาดนั้น
ยก
ลำบาก
เคยบ่
เขาออก
คือลำบากอันทำงานหั้นน่ะ เมื่อย งานหนักเกินก็เมื่อย
ทำงาน นี่คนมาอยู่โรงงานน่ะ ก่อนจะออกนะ แต่ว่าแท้จริงอายุก็ได้เนี่ยอยู่ได้เพราะความอดทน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 แบบว่าถ้าเขาทนแล้ว
อันนี้เราต้องทนอันนี้รอได้
พอทนไปทนมาแล้วการที่เขาเฮ็ดงานหนักๆแล้วมันก็เริ่มชินขึ้นชินขึ้นก็เริ่มธรรมดา ทำงานเบิดมื้อเบิดคืนบ่มีเวลานอนจนเราผอมมาพี่น้องแต่กี้ก็อ้วนอยู่อ้วนแบบนี้แหละ แต่พอไปเฮ็ดอยู่หันปุ๊บผอมจนว่าน้ำหนัก80 กว่ายังเหลืออยู่ 63โล
ดูเอ้ย มีดอกไม้อยู่นี่นะ ดอกไม้มีอยู่ นี่ค่ะ
น้ำหนักลงสู่เดือน เดือนละโล2โล เสื้อผ้าจนแทบบ่ได้
อ๋อ
เฮ็ดงานก็บ่ได้นั่ง ย่างอยู่เบิดมื้อ เข็นของถั่วเธอ3กระสอบ
เอาเลยค่ะเงินเดือนละ2,000 เอาอยู่ได้หาเดือนทำบ่เคยกินเงินเดือนเจ้าของนะเก็บไปเลย
สวัสดีค่ะสวัสดีแม่
อาม่าให้มื้อละ20 บาท ให้มื้อละ20 บาทบัดนี้นะตอนนั้นหมูปิ้งใหม่ๆละ3ตอนนี้ต้องละ3เฮาต้องเรือให้ได้โทรหาอีแม่ เรียนนะเอาไปหยอกกับปูแล้วก็ไปโทรตู้หาอีแม่ ไปอยู่ได้หาเดือนได้11,000กับผางมาน้ำเจดำเจดำเพิ่นมาได้อันพอพามเนาะ โอ้ยแบบ
คือสุดๆเลยอะ
ความขี้เหนียวน่ะ ประหยัดอยู่เลย ทำงานบ้านเนาะ
ทำงานบ่มีวันหยุด
เราทำงานถูกแล้วมั้ยเราถูกกับเวียกบัดนี้ เราเมื่อยกับเวียก
กินข้าวอ่ะ
ประหยัดกินก็กินแบบประหยัดซื้อก็ซื้อแบบประหยัดครับบ่เคยว่าสิไปฟุ่มเฟือยคือคนอื่นนะ แต่ก็ได้นะ
อยู่บ้านบ่แม่นว่าเด้พี่น้องซุมื้อนี้บ่แม่นว่าเจ้าของรวยหรือบ่แม่นหยัง
เงินนะ
ขนาดมาม่านี่บ่ค่อยได้กินดอกนานๆได้กินทีแต่อยู่กรุงเทพกินข้าวกับมาม่าบ่อย
ถูกมื้อว่าแต่ว่าบ่อยเหาะ ค่ำค่ำมาก็กินอยู่คุมื้อ
เอ้า อาน่ะไปอยู่อัน
ต้มมาม่าแล้วเอาข้าวเทลงในถ้วยแล้วคลุกๆกิน
เมผาน่ะนะ
อืม
กินกับข้าวหมูในมาม่าห่อหนึ่งแล้วก็เอาข้าวไปจานเอา สบู่อัน แบบว่าสระผมเอาสบู่สา ความแบบว่าประหยัดนะ ตอนเห็นงานเมผา
อันนี้อร่อย
สุดๆ
แต่คุมื้อนี่ใส่เงินน่ะเก่งเก่ง
ทำไมประหยัดคือตะกี้นะโว้ย
คือแบบตัวเองรวยนี่แบบ ซุมื้อนี้นะใช้เงินน่ะคือเจ้าของรวยนี่แหล้ว
บ่อยู่บ้านเฮาอ่ะ จั่งใดมันก็ แบบว่าบ่ได้ขนาดนั้นเนาะ บ้านก็มีอยู่ข้าวก็มีกินอะไรอย่างนี้นะคันบ่กับข้าวอะคันบ่มีอีหลีมันก็หาได้ แต่อยู่พุ่นน่ะคือมันพึ่งไผบ่ได้ขอไผบ่ได้เอื้อน้องก็บ่มี
สมัยก่อนว่าพักพักมันมาละ2 บาทไหน พักนะ
ค่าใช้จ่ายคุมื้อนี้ผัดเนาะพี่น้องคือว่าแหละมันไปตามยุคตามสมัย คันแม่นคืออั่นคือแต่กี้นะโอ๊ย เราเป็นมหาเศรษฐีแล้ว
แต่ลงกรุงเทพตะกี้แบบหมูปิ้งก็แม่ละ3บาท
อืม เฮาก็เฮาน่ะซื้อซองใหม่6 บาทข้าวเหนียวอีกสองก็เป็น12เหลือ8 บาทแล้วไปหยอดกระปุกแล้วโทรให้แม่
อืม
ทุกมื้อบ่ได้แล้ว
ข้าว5 บาทนะ
ไม้ละ10บาทหมูปิ้ง
3-4 นิ้วแล้วข้าว5บาท
ใหญ่
10 บาทแล้วกินบ่เบิดนะข้าวเหนียว
อยู่กับคนจีนเขากินเหนียว
คอยแห้ง กับข้าวบ่เคยได้ซื้อข้าวบ่เคยซื้อมีแต่เฮ็ดกินเองความประหยัด เดือนหนึงจะได้ซื้อกินครั้งหนึ่งมื้อเงินออก ที่ว่าได้กินดีอ่ะ ทำงานเงินเดือนบ่ได้ฮอดหมื่น ค่าห้องค่าอยู่ค่ากินแต่ละเดือนนะคือเฮา save ไว้เป๊ะๆนะ
พาออกไปเฮ็ด FC ให้ไปเที่ยวห้างกรุงเทพมา
ใช่
FC มันมาแม่ลงเทนคันมากรุงเทพมาแวะหาเด้อขนาดพี่ยังเจอเจมล่าเลยเพิ่นว่า
อืม
เจมล่ายังมาหาเพิ่นเลยว่ะ อยู่กรุงเทพ
คุณแม่แม่คะ
ตอนนี้หนูยังตกหล่นอยู่ค่ะ
ตอนนี้หนูยังไม่มีอันตัวตนเลยค่ะ
หนูก็อยากไปอยู่ค่ะ
อืม บ่าวแก้วว่าเฮ็ดได้เพราะว่ามันอยู่แขวงเดียวกัน คนละเมืองก็เฮ็ดได้
ถ้าหนูพร้อม
เฮ้ยจัง
พาสปอร์ต
เอา
บาทนั่น มันยังสับสนยังกระสร้างมันแต่มันสามารถเห็น
บ่ลืม
ขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม สุขสันต์วันแม่นะครับ
สุขสันต์วันแม่แล้วกับผู้ใดมีแม่ก็ขอให้รักแม่มันมากๆเด้อแต่ส่วนมากกับ
สวัสดีวันแม่
หากันเองเนาะ
ตอนนี้ไม่มีแม่แล้ว
ไม่แม่กัน ค่ะ
อ้าวก็มีแม่ที่คอย support เราคือกัน
แล้วก็ขอบคุณสุขสันต์วันแม่เด้อคุณแม่ที่ส่งกระโดดแม่น้องเทนนั่น200ก็ขอให้กลับไป2 ล้านล้านนะแม่เด้อให้เจ้าอยู่ดีไม่แห้งเนาะให้ร่ำให้รวยกว่าเก่าได้แม่เด้อ
สุขสันต์วันแม่ทุกคนนะคะ
ขอบคุณแม่ทุกคนที่เคย support